สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นะครับ วันนี้ก็พามาดูน้องแมวนะครับสองแม่ลูก จะไปไหนโอ้ย อันนี้ก็คือ ชื่ออะไร
แก้วมณี
แก้วมณีนะครับ แก้วมณีกำลังคลอดลูกไปได้ 4-5 วันแล้วอ้าว อันนี้นิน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 ก็คือลูกสาวที่ ยังอยู่กับแม่อยู่
นั่งก่อนลูกนั่งก่อนนิ้วนั่งก่อนนี่ นั่งก่อนลูก
ตัวนั้นก็คือลูกสาว อันนี้แม่ ก็ยังอยู่กับแม่อยู่ นินนิน
นิน
อันนี้นินนะนั่นนะ นี่นะครับ
ไม่อยากมองกล้องไง
ไม่อยากเข้ากล้องอ่ะ ยังติดแม่อยู่ไม่ยอมไปไหน ไอตัวนี้อันนี้มีลูก3 ตัวเพิ่งจะคลอดไปได้ไม่นาน
แก้วมณี
แก้วมณี จะไปไหนจะไปไหน
อ๋อทำไมจะไปส่งใกล้เขานะ
นี่อันนี้คือแก้วมณี อันนั้นคือนินนินนั้นคือลูกสาว ตัวแล้วก็ยังอยู่กับแม่ ไม่ไปไหนเลย
ลูกกำลังนอนบนบ้าน
ตัวเล็กๆก็ยังอยู่บนบ้านนะ อันนี้คือ
ดูไหมล่ะ
นินนิน เดี๋ยวไปดูตัวเล็กนะครับไปดูลูกของไอ้แก้วมณีข้างบนที่เกิดใหม่ ตามมาครับ มาดูไอ้ตัวเล็กนะครับ อันนี้ก็คือ3 ตัว เพิ่งจะคลอดออกจากแม่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ตัวเล็ก มีอยู่3 ตัว ส่วนแม่ลงไปข้างล่าง พวกนี้ดื้อ <laughs> นะครับการที่อยู่กับหมาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับจะต้องรู้จัก รักษาความสะอาดนะครับ เพราะว่าขนเขาเป็นอันตรายเนาะ เป็นภูมิแพ้นะครับก็ มาเลี้ยงให้เป็นนะครับดูแลเขาให้เป็น แล้วก็จะปลอดภัยนะครับ เขามาขออาศัยด้วยแล้วก็ให้เขา ได้กินนะครับอาหารด้วยแล้วก็อยู่ด้วย อันนี้ก็คือลูกของไอ้แก้วมณีนะครับ ตัวนั้นหลับเลยตัวเล็กหลับ ดูใกล้ๆสินี่เฮ้ย นั่นนั่นนั่นจะไปไหนวะเนี่ย นั้นหลับสบายเลย ตัวนั้นก็หลับเหมือนกันนะครับ เนี่ย นั่นละเมอหรือเปล่าวะน่ะ ละเมอกระตุกด้วยนะครับ ก็เป็นสรรพชีวิตนะครับที่อยู่ในโลกใบนี้นะครับ เนาะเกิดมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาแม่มันต่อนะครับ ให้เขานอนนะครับ
น้ำแม่
กลับมาที่แก้วมณี
อย่าสาบน้ำ
เดี๋ยวสักพักเขาก็ขึ้นไปเฝ้าลูก เสือนี่นินนินอันนี้นินนิน โตแล้วไม่หนีไปไหนเหลือตัวเดียว แต่ก่อนก็มีหลายตัว นี่ยังติดแม่อยู่นินนิน
นินกินไหม
เอาทำนมให้แม่กินเลยลูก
แก้วกินไหมลูก นิน กินไหม อิ่มอยู่เพิ่งจะกิน ลุกมาลูกลูกกินนมมาแล้ว ลุกลุก
นะจะกินนมเร็วมาลูก
แมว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 
กินนมไหม
อิ่มอยู่
กินนมแล้วครับ กินนมเพื่อไปเพิ่มนม อันนี้ก็คือนมโรงเรียนนะครับของน้องฟ้า
แบ่ง
เอาให้กินกันมากินกับแม่มัน อันนั้นนินนินก็กินนมกับแม่ไม่ได้กินนมแม่แล้วกินนมในถ้วย ของแม่ลูกนะครับ นี่ นินนินมันได้พ่อมันนะครับพ่อมันตัวสีแบบนี้แหละสีหมอกสี แบบนี้แหละครับตัวใหญ่หน้าใหญ่นะครับ ใหญ่จนน่ากลัว ตาเป็นเพชรตาเป็นเพชรเลย อิ่มแล้วใช่ไหมแก้วมณีเนี่ย นินนินโตแล้วนะครับ เดี๋ยว ก็คงตัวเต็มที่เป็นสาวแล้วมีลูก ใหญ่เลย
อิ่มยังคะ
ยังตัวเล็ก
เย็นไหมนม
แมวนะครับสัญชาตญาณเขาก็คือ เป็นสัตว์ประเภทเดียวกับเสือ เป็นประเภทนักล่านะครับ
นี่
หนูในบ้านผมไม่มีนะครับ แต่เราเลี้ยงสัตว์เราก็ต้องรู้จักระมัดระวังนะครับเพราะว่า สัตว์ก็เป็นตัวนำเชื้อโรคที่มนุษย์เราแพ้นะครับแต่สัตว์ตัวเขาเองเขาไม่เป็นไรนะ เป็นภูมิแพ้เป็นขนเป็นอะไรแล้วก็ต้อง รู้จักระมัดระวังตัวเองนะครับถ้ารักที่จะเลี้ยงสัตว์ <coughs> ที่บ้านก็มีแมวอยู่หลายตัวนะครับมีหมาสอง มีไก่นะครับ ก็แมวกับหมาก็ถูกกันดี ก็นอนด้วยกัน นะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปที่ไอ้ฉ่ำๆไอ้นี่ก็จอมนั่งหลับนะครับ เฮ้ยช้ำ ไอ้นี่จอมนั่งหลับไอ้เนี่ย มันไม่กลัวใครมันแบบว่า กับไอ้เชอรี่เนี่ยมัน เจอรถหกล้อไม่ได้มันวิ่งชนเลย ไปไปไป
มันร้อน
อ้าวเชอรี่นะครับ นี่หนูไหนตื่นสิ ตื่นหรือยัง เฮ้ยเฮ้ย เชอรี่ ฮะ ตื่นยังลูก นอนสบายเลยนะเนี่ย ไม่มีหมัดด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวจัดการหมัด อันนี้ก็คือนักรบนะครับ นักสู้ ไอ้ฉ่ำนะครับไอ้ตัวเก่งมันไม่กลัวรถหกล้อนะครับ เวลารถหกล้อมามันจะวิ่งเข้าท้องรถหกล้อ <laughs> โอเคนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ทุกท่านนะครับผม ก็ ปล่อยให้เด็กๆนอนกัน ไปไป โอเคนะครับ สวัสดีครับผม